สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ มาจอดถึงแล้วครับ
ว่าที่กินให้เจ้าของนอกกับว่าแม่
เช้านี้ที่ <coughs> หนองหมากไฟนะครับพี่น้อง ตอนนี้ทุกอย่างรอคันนี้คันเดียวนะครับนี่ครับ รอลำโพงรอพระเอกคันเดียวครับ เก็บรอบพระเอกครับพระเอกนี่แต่พระเอกเนี่ยครับยืนอยู่ รอพระเอกนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยเป็นอันเสร็จไปที่ครับสำหรับรถคันนี้ครับ
ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
และอีกหนึ่งคันนะครับ รอบพระเอกเข้าครับไปครับพระเอกกำลังเก็บตู้ครับ ไปยัง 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 ไปยังอ่ะนี่บ่ ว้า <laughs> นี่ครับ พระเอกเขาพอออกนี่ไม่ได้ออกจากกันครับเนี่ย พระเอกเราไม่ออกไม่ได้ออกสักคันนะครับ เขาคือพระเอกนะครับ ยาวเลยยาวเลย ไปตรงๆเลยยาวเลย ไปพี่ยาวไปพี่ยาวเลย หลบรถเตรียมหลบรถรถยาวเตรียม ตรงเลยยาวเลยยาวไปนู่นเลย ตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย เฮ้ยตรงอย่างเดียวตรงมาต้นไม้พุ่น ตรงมาตรงมา หัวหน่อยก็ดี ไปไปยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย พอแล้ว พี่น้อง พระเอกเขาออกแล้วครับ ที่เหลือ ก็ทีมงานเราก็จะออกมานะครับ ทีนี้ เพราะว่าพื้นที่ รถทั้งหมดต้องจอดด้านหลังเวทีนะครับ ต้องรอรื้อฟอหน้าแล้วก็ ล้มตู้ออกก่อนนะครับ ข้างหนึ่งนี่ครับพี่น้อง
ในทางเขากันครับพี่น้อง
หยุด ยกมือขึ้น
หยุดแห้งโหตกใจเว้ย
<laughs> พี่น้องทีมเฮางานเฮาไลติ่งเฮาแล้วก็กำลังลงไฟลงของครับ ว่าหยังมาหอดซีดีเป็นตะเหล่าตัวปะ นี่เก็บของเดินทางต่อครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระแก้วอีกหนึ่งวันนะครับ เราจะไปนะพ่อหลอด เราจะไปทำการแสดงที่ไหนนะครับ
นี่เราจะไปแสดงที่ เขาฉกรรจ์ครับ
เขาฉกรรจ์เนาะไม่ไกลเนาะ ครับไม่ไกล
60 กว่ากิโล
ครับครับครับ เมื่อเช้าเก็บปืนได้บอกหนึ่งครับ ถ้าหน้าเวทีเนี่ย
โอ้น่ากลัวมากเลย
ยกมือขึ้น <laughs> พี่น้องออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วเพลงของเราออกมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ พี่ยาวพี่ยาวเลย มาเลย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  ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อย ฝาพี่ฝา ห่างพี่ห่างห่างบอกว่าห่างใช่ไหมอย่าห่างตายไป3ตัวน่ะ ห่างห่างอ่ะ ห่างพี่ห่างห่าง สร้างห้างสร้างห้าง นี่พี่น้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ๋อโอ้ยปืนเฮีย ตรงเลยตรงมาตรงมา อ๋อสุดสวยโอ้ย เอา เบาเบา พี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับฮะ
อย่าลืมกดใบมะกรูด
โอ้ สับตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ เอาพี่น้อง
ครบเลย
ยังไม่ครบใช่ไหม
อย่าลืมใบมะกรูดด้วยนะ
โอ้
ข่าด้วย
ที่สำคัญอะไรต้มไก่อะ
ต้มไก่
มา ตรงมาเลยตรงเลย ตรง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 เลย บ้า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  บ้า พอ เอาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้